ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงคนใหม่สำหรับพระเอกรูปหล่อหวงจวิ้นเจี๋ยที่ล่าสุดนะคะ ก็เรียนจบปริญญาตรีแล้วเรียบร้อยค่ะ จากเป่ยจิงฟิล์มอะคาเดมี่หรือเป่ยเตี้ยน ซึ่งเป็นสถาบันการแสดง top สาม ของประเทศจีน ที่ผลิตนักแสดงชั้นนำอย่างมากมายค่ะ นอกจากจะเป็นสถาบันด้านภาพยนตร์แห่งเดียวในประเทศจีนแล้ว ยังเป็นมหาวิทยาลัยภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วยค่ะสำหรับหวงจวิ้นเจี๋ยนะคะ ก็เกิดวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นนักแสดงในสังกัดเฟยเป่ามีเดีย ซึ่งแฟนๆนะคะ มักจะเรียกเขาว่า เสี่ยวจิ้น เจียเป่า เสี่ยวหวง ฝากผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่อง อาทิ Fox in the Screen สัญญาลักษณ์จิ้งจอกในผืนภาพ Forever Young The Big Boss หนึ่งถึงสอง Unexpected Doctor Cutie หมอหญิงสุดคิ้ว Eternal Love of Dream สามชาติสามภพลิขิตเหนือคเนย และ The Golden Hairpin บันทึกปิ่นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ